ไปเลยจ้า ตาเถียนตก พระเจ้า เย้ย อ้า <laughs> พระเจ้า ยังไงวะเนี่ย บะจ้าง คือต้องปีนขึ้นเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยอย่ามาเบียดกันดิ โอเคอะ ให้เราจับมือ พระเจ้า อ้าว เดี๋ยวนะ นี่มันตอนแรกไม่ใช่หรอที่เราเกิดมาในโลกใบนี้ เราวนกลับมาเหรอ ตัวอะไรวะน่ะ เราเดินไปได้ปะ โอเค เฮ้ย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 ไปเร็ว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 ทางนี้ทางนี้เร็วๆช่วยดึงเร็วๆมันมาแน่ๆเลย <gasps> นั่นไง พระเจ้า <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค ตัวอะไรวะเนี่ยมือตะขาบเหรอ โอ้โหโอ้โห หัวสั่นมาเลย อ้า <laughs> มันหยิบเราไปกินเลยอ่ะ ไอ้ห่า